สวัสดี ขณะนี้เวลา 12.00 น.ดูบรรยากาศ เงียบมากค่ะ นู่นไกลๆนู่น บ้านเพื่อนอีกหนึ่งหลัง ที่อยู่ถัดจากเราไป อันนี้ กระต๊อบหลังเล็กๆกลางสวนนะคะ สวนเพื่อนอีกสวนหนึ่งนะคะ หลังกระต๊อบก็เป็นภูเขาค่ะ นี่บรรยากาศยามเที่ยงนะคะ ที่แดดจ้ามาก ดูค่ะ ท้องฟ้า สว่างอลางชาง นี่ คือยามแดดเปรี้ยงๆเลย จ้ามาก ไม่รู้จะทำอะไร เงียบก็เงียบ ได้ยินแต่เสียงรถ เสียงนก เงียบมากเลยค่ะวันนี้ ยังไม่ตกค่ะฝนวันนี้ เดี๋ยวดูตอนเย็นนะคะ ตั้งเขามาทุกวัน เห็นไหม นู่นข้างหลังนู่นภูเขาค่ะ นี่คือหลังบ้านนะคะ หลังบ้านแหม่ม แดดเปรี้ยงก็ร้อน อบอ้าว เหมือนจะตก พอตกเย็นก็ครึ้ม มืดเหมือนจะตกห่าใหญ่ ตอนนี้กลางวันค่ะ แดดเปรี้ยงๆเลย เนี่ย ฟังเสียงนกเนาะ <laughs> ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วนะจ๊ะ ฟังเสียงนกเนาะ ลมเริ่มมาแล้วค่ะ เนาะ ตอนนี้เหมือนก็ เริ่มลงผักไปหลายอย่างละ อันนี้ข้างหน้านี้ ข้างหน้านี่คือต้นมะระ มะระขี้นกเนี่ย มันปลูกไว้นานละ เนี่ยมะระขี้นก เนี่ยต้นมันปลูกไว้นานแล้ว อันนี้มันเป็นแม่พันธุ์ มันจะเก็บต้นไว้เป็นแม่พันธุ์ เดี๋ยวจะเอาลูกมันนะ เอาไว้เพาะพันธุ์ใหม่เนี่ย มะระขี้นก เนี่ย นู่น ยาวไปนู่น มันก็ลงบวบเหลี่ยมไว้ละ เดี๋ยวก็ต้องขึ้นค้างละ เริ่มละ เนี่ย ลงบวบเหลี่ยม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเวลาฝนไม่ตกนะ อากาศก็จะร้อนทั้งวัน มันก็ไม่รู้จะทำยังไง รอฝน เนี่ย ตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆเนี่ย ดูท้องฟ้า ผิดกันใช่ไหมล่ะ ผิดกับเมื่อก่อนที่ฝนตกใช่ไหม เมื่อก่อนฝนตกเขียวชอุ่มนะ แต่ตอนนี้มันแบบแดดมันเปรี้ยงอะ เนี่ย อันนี้ดูถั่ว เนี่ย ถั่วฝักยาวแม่ปลูกไว้ เนี่ยขึ้นละ เดี๋ยวต้องทำค้าง ต้องทำค้างละ เริ่มโตละ เนี่ยยาวไปนู่น มันปลูกไว้ยาวไปนู่น ถั่วฝักยาวสีเขียว เริ่มทำค้าง ต้องทำค้างให้มันละ มันเริ่มเลื้อยละ เนี่ย มีแค่นี้ละผัก หน้าถัดไปนู่นก็ป่ามะเขือ พอฝนไม่ตกก็ใบเริ่มทรุดละ ต้องว่ากันไป ดินฟ้าอากาศปีนี้แย่ ปรับตัวไม่ถูกเหมือนกันเลย เนี่ย เริ่มเลื้อยละ ถั่วฝักยาว เอาคลิปไม่ลง ไม่รู้จะลงอะไรละ อันนี้ทุกคนรู้ไหมว่าต้นอะไรเนี่ย เนี่ย ใบลาจ้ะ ใบลาที่เขาเอาไปใส่แกงหอยอ่ะ เนี่ย ใส่แกงหอย ทางนี้ที่นี่เขาเรียกใบลา แต่ที่ภาคกลางเขาจะเรียกใบยี่หร่านะ ใบลา มีหลายต้น มันปลูกไว้หลายต้น นี่ก็มะเขือตอแหลลูกเล็กๆ กลมๆขาวๆเนี่ย เริ่มเป็นดอกแล้ว โอเคนะ ไม่รู้จะลงอะไรก็เลย มาถ่ายให้เล่นๆ แดดก็ร้อนเงียบก็เงียบ โอเคนะจ๊ะ เนี่ยถ่ายให้ดูวิวไป มันร้อนก็เลยลงไปก่อน เนาะ ลมเริ่มมาละ เนาะ นะ ผิดกับวันที่ฝนตกเลยเนาะ แดดเปรี้ยงมากเลยเนี่ย เนี่ยลมเริ่มมาแล้ว โอเคนะจ๊ะ ถ่ายให้ดูใหม่จ้ะ ไม่มีอะไรจ้ะ